วันนี้เราก็จะมาลอง test GoPro8 กัน
GoPro8ใช่ไหม
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวไฟล์วิดีโอภาพนิ่ง แล้วก็ Time Warp นะครับของ GoPro8 ตัวนี้ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ทำการ Unbox แล้วก็สอนต่อแอปเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ เบื้องต้นของตัว GoPro8 ไปเสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ผมได้ออกไปใช้งานจริงมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไฟล์วิดีโอภาพนิ่ง แล้วก็ Time Warp เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ โอเคครับ ก็มาเรื่องแรกกันก่อนเลยก็คือการที่เราได้ไปถ่ายมาเนี่ย เราต้องเอาไฟล์วิดีโอนะครับ ดึงลงมือถือหรือดึงลงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกช่องทางเลย แต่ว่าในการดึงเข้าตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยผมมีข้อแนะนำนิดนึง คือถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะถ่ายแล้วก็ลงสมาร์ทโฟนตัดต่อผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เครื่องเดียวเลย ไม่ผ่านโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ก็แนะนำให้ถ่ายเป็น Full HD นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายเป็น 4K เนี่ยมันจะไม่สามารถดึงเข้ามาในสมาร์ทโฟนของเราได้ เพราะว่าเวลาเราต่อแอปปุ๊บแล้วไปดูไฟล์วิดีโอที่เป็น 4K นะครับ เราจะไม่เจอไฟล์วิดีโอนั้นๆ แล้วก็ไม่สามารถดาวน์โหลดเข้ามาไว้ในเครื่องเราได้ เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เราก็ต่อแอปก่อนเลยนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งใน Play Store และ App Store นะครับ มีทั้ง Android และ iOS เลยเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเข้ามาแล้วครับ ก็ต่อกล้องนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดผมจะถ่ายเซลฟี่นะครับ แล้วก็ใช้มือถือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเป็นรีโมทนะครับ เราก็ต่อแอปตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสามารถที่จะ setting ค่าต่างๆ ได้เลยผ่านตัวมือถือเนี่ยครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายภาพนิ่งอะไรต่างๆเนี่ย เปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ setting ค่าทั้งหมดเลยผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เมื่อเราต่อกล้องเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราจะดึงไฟล์ภาพหรือว่าวิดีโอเนี่ย ดูที่มุมด้านล่างนะครับ ที่มันมีช่องตารางสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ แล้วก็มีขีดขีดขีดอยู่เนี่ยครับ มุมซ้ายด้านล่างกดเข้าไปเลยครับ เนี่ยพอเราเปิดเข้ามาครับ เราจะเจอกับวิดีโอทั้งหมดเลยที่เราถ่ายไว้อยู่ใน mem นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้อยู่ในสมาร์ทโฟนของเรานะ ยังอยู่ใน Memory Card ที่อยู่ใน GoPro8 อยู่ ถ้าเราจะดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่องมือถือของเราเนี่ย เราก็เลือกรูปภาพได้เลยครับ หรือว่าวิดีโอ ถ้าเกิดถ่ายเป็น 4K เนี่ย สมมุติว่าวิดีโอเนี้ยผมถ่ายเป็น 4K วิดีโอที่ผมถ่ายเป็น 4K มันจะขึ้นโชว์แบบนี้ก็คือมันไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ มันไม่ได้รองรับ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายเป็น Full HD อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอ Time Lapse อันนี้ผมถ่ายตั้งค่าเป็น Full HD นะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็สามารถ playback ผ่านตัวแอปได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบวิดีโอนี้จะเอาวิดีโอนี้เข้ามาเก็บไว้ในเครื่องในมือถือของเรา แล้วก็เอามาตัดต่อเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดมุมบนขวานะครับ ที่เป็นติ๊กถูกเนี่ยเขาก็จะสามารถกดทีเดียวเลือกทั้งหมดเลย ดาวน์โหลดทั้งหมดเลยนะครับ ของวันนั้นเขาจะมีวันที่บอกอยู่ แต่ถ้าเกิดเราจะเลือกเป็นทีละภาพทีละฟุตวิดีโอก็ได้ เดี๋ยวผมลองเลือกนะครับ เลือกอันนี้ เลือกภาพนิ่งพอเราเลือกรูปภาพหรือว่าวิดีโอที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดผ่านข้างล่างตรงกลางตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บแล้วก็รอให้มันเสร็จนะครับเขาจะดาวน์โหลดไปทีละรูปทีละฟุตวิดีโอนะครับจนเสร็จหมดเรียบร้อยปุ๊บเรียบร้อยครับแค่นี้ได้แล้วตอนนี้ตัวรูปภาพนะครับที่อยู่ใน Memory Card อันนี้ที่เราเลือกไปเมื่อกี้จะเข้ามาอยู่ในแอป GoPro App ตัวนี้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่หรือว่าโปรแกรมรูปภาพในมือถือนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่นะยังอยู่ในแอปอยู่แต่เขากินความจำของสมาร์ทโฟนของเรานะครับไอตัวแอปตัวนี้เมื่อเราดาวน์โหลดจาก Memory Card เข้ามาในนี้แล้วเขาก็จะกินพื้นที่ในมือถือของเราเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากย้ายจากในตัวแอปเนี่ยไปไว้ที่แกลเลอรี่ของเราเนี่ยก็ให้มาเลือกตัวที่3นะครับด้านล่างทำการย้ายครับโดยการด้านมุมขวาครับกดเข้าไปแล้วก็ติ๊กเลยครับรูปไหนที่เราต้องการหรือว่าวิดีโอไหนที่เราต้องการเนี่ยพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็ตรงกลางนะครับด้านล่างตรงกลางเนี่ยเรากดปุ๊บแล้วก็ save to photo แล้วก็รอจนมันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการดาวน์โหลดลงสมาร์ทโฟนของเรานะครับมันจะต้องทำ2ขั้นตอนก็คือดาวน์โหลดจากตัว Memory Card เข้ามาไว้ในแอปในมือถือของเราแล้วเราก็ย้ายจากในตัวแอปเนี่ยเข้าไปไว้ในแกลเลอรี่ในมือถือของเราทำ2ขั้นตอนเราถึงจะได้ฟุตวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งมาไว้ในมือถือของเราเพื่อจะตัดต่อหรือว่าแต่งต่อในแอปอื่นๆเข้าไปดูในแกลเลอรี่ของเรานะครับปุ๊บ นี่รูปภาพทั้งหมดเนี่ยที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับก็จะอยู่ในนี้เรียบร้อยแต่ว่า 4K นะครับยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นแล้วอันนี้ผมถ่ายมาเป็น 4K ล้วนเลยซึ่งผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเอามาตัดต่อในตัวคอมพิวเตอร์ของผมแต่ว่าไม่ได้ตัดต่อในสมาร์ทโฟนก็เลยเลือกถ่ายเป็น 4K แต่ถ้าเกิดใครที่จะใช้ iPad หรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยให้เลือกถ่ายเป็น Full HD นะครับก็จบไปในเรื่องของการดึงไฟล์วิดีโอเข้ามาไว้ในสมาร์ทโฟน เราจะมาลองเช็คไฟล์วิดีโอกันว่าวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งนะครับที่ผมถ่ายออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราจะเริ่มจากรูปภาพก่อนรูปภาพของ GoPro8 นะครับจะเป็น 12 ล้านเมกะพิกเซลซึ่งสามารถถ่ายเป็น Super Photo HDR Standard แล้วก็ถ่ายเป็นไฟล์ RAW ได้โหมดที่ผมชอบที่สุดก็คือ 2 โหมดจะมีโหมด RAW ไฟล์กับ Super Photo นะครับ ส่วน HDR นะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ารูปภาพมันไม่ค่อย work อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้ที่ผมเปิดอยู่นะครับ ตรงหน้าจอเนี่ยมันจะเป็น Super Photo นะครับที่ผมถ่ายออกมา แล้วก็เปิดเป็นเลนส์ wide ถ้าเกิดเราดูผ่านแอปเนี่ยมันเป็นแค่ preview มันยังไม่ค่อยคมไม่ค่อยชัดนะครับ เราก็จะคิดว่ารูปภาพหรือว่าอะไรเนี่ยที่เราถ่ายมาไว้ใน GoPro8 เนี่ยมันไม่ชัดหรือเปล่าทำไมมันเนี่ยผมลองซูมดูแล้วตัวหนังสือมันแตกๆนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันไม่คมเอาซะเลยมันแตกๆอันนี้เป็นแค่ preview นะครับถึงเราจะโหลดเข้ามาไว้ในแอปแล้วก็ตามเราจะไปดูรูปจริงแกลเลอรี่ของเรานะครับอันนี้ก็คือรูปภาพที่ผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วดูจากรูปแรกเลยนะครับอันนี้เป็น Super Photo นะ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูไปเรื่อยๆเลยนี่ครับรูปตอนกลางวันถ้าเกิดเป็น Super Photo เนี่ย คือภาพและก็สีที่ได้นะครับค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยสีท้องฟ้าเนี่ยเสมอกันหมดเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดที่ได้ออกมาเห็นตัวหนังสือไหมครับค่อนข้างที่จะคมมากรายละเอียดต่างๆนี่ครับแล้วก็การเก็บสีฟ้าของเขานะครับทำได้ดีถือว่าเป็นภาพที่ใช้ได้เลยเนี่ยผมลองขยายให้ดูนะ เราสามารถที่จะโพสต์ลง Facebook หรือว่า Instagram อะไรต่างๆได้เลยก็อันนี้ก็จะเห็นรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับมีรายละเอียดเยอะหน่อย เห็นไหมรูปภาพค่อนข้างที่จะโอเคเลยเราจะมาดูรูปภาพกันไปเรื่อยๆเลยรูปภาพที่ผมได้ถ่ายมาเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับกับรูปภาพ 12 ล้านเมกะพิกเซลในโหมด Super Photo เนี่ยที่ผมเอามาให้ดูค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมพึงพอใจมากบอกเลยว่าโอเคมากเนี่ยนี่อันนี้ผมก็ถ่ายเซลฟี่นะครับไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้1เมตร50เซนหรือว่าเมตรครึ่งนะครับตัวนี้ผมก็ใช้โหมดนี้เซลฟี่แบบนี้ได้เลย ต่อมามาดู HDR กันที่ผมบอกว่าไม่ชอบเนี่ยครับผมถ่ายมาเป็น HDR เห็นไหมว่ามันมีท้องฟ้าเนี่ยจากสีฟ้านะครับมันกลายเป็นสีเหลืองๆค้ำๆช้ำๆนะครับมันเปิดรายละเอียดตรงที่มันย้อนแสงได้ก็จริงแหละแต่ว่าท้องฟ้าที่ได้มามันก็ไม่สวยอะ่ะคือมันต้องมาทำเพิ่มนะครับจะโพสต์ลงเลยก็ไม่ได้ต่างกันมากกับตัว Super Photo มากเลยครับ Super Photo เนี่ยคือแบบรูปภาพนี่คือสามารถที่จะโพสต์ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ HDR แต่ผมให้ดูอีกรูปหนึ่งสำหรับ Super HDR เห็นไหมสังเกตดูดีๆตรงซุ้มประตูนะครับเขาจะเปิดรายละเอียดแสงขึ้นมาทำให้เรามองเห็นรายละเอียดได้หมดแต่ท้องฟ้านี่สิท้องฟ้าที่มันเป็นแสงแบบย้อนแสงขึ้นไปเนี่ยมันจะมีสีไม่เท่ากันตรงนี้เป็นสีเหลืองตรงนี้เป็นสีฟ้าพอมาตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองซึ่งผมไม่ชอบมากๆต้องเอามาทำเพิ่มครับถ้าเกิดจะใช้จริงๆเนี่ย ดู Time Warp ก่อนละกัน Time Warp ของตัว GoPro8 นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอันนี้ Time Warp แบบธรรมดาก่อนเนี่ยอันนี้คือ Time Warp แบบธรรมดาผมก็ติดไว้ในรถมันจะนิ่งไม่ว่ามันจะสั่นขนาดไหนนะครับมันจะเหมือนถ่าย Time Lapse แต่สามารถเคลื่อนที่ไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้จะเป็น Time Warp แบบธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับ Time Warp ก็เดินถือไปได้เรื่อยๆเลย Time Lapse ที่เราได้ออกมาเนี่ยมันจะไม่สั่น ที่จริงมันมีตั้งแต่ GoPro 7 แล้วครับ แต่ลูกเล่นใหม่ที่มีใน GoPro 8 นะครับ กับตัว GoPro Max ในโหมด Hero นะครับ ที่เราถ่ายเป็น Time Warp เนี่ยก็คืออันนี้เนี่ยครับ อันนี้คือตัวอย่าง ในขณะที่เราถ่าย Time Warp อยู่ครับ เรากดไปตรงกลางจอ ตรงที่มันเป็นเข็มรูปไมค์ครับ ให้มันขึ้นสีน้ำเงิน มันจะกลายเป็นวิดีโอแบบธรรมดา พอเรากดอีกทีนึง ให้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันหายไป ก็คือมันจะกลับมาเป็น Time Warp เหมือนเดิม อันนี้คือลูกเล่นของเขาอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนี่ครับ ลองดูนะปึ๊บอันนี้เป็น Time Warp อยู่ พอพี่เขาถ่ายนามาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็จะกดเป็นวิดีโอธรรมดาแล้วก็กดปล่อยให้เป็น Time Warp กลับไปเหมือนเดิมนี่ อันนี้ก็จะกลายเป็นลูกเล่นใหม่สำหรับตัว GoPro 8 นะครับ แล้วก็ GoPro Max ในโหมด Hero หรือที่เราเรียกว่า Time Warp 2.0 เราก็สามารถเอาคลิปพวกนี้ไปใส่ในคลิปวิดีโอการท่องเที่ยวของเรา หรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เราต้องการให้มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ Time Warp 2.0 ก็อีกเรื่องนึงแล้วกัน ไหนๆมันก็หลุดแล้ว ไอ้ฝาตัวนี้นะครับ หลุดบ่อยมากต้องระวังนิดนึงนะครับ ไอ้ฝาปิดด้านข้างเนี่ยพอเราเปิดขึ้นมาแล้วเราจะดึงแบตเนี่ย ถ้าเกิดใครเปิดปุ๊บงัดไปสุดก็จะหลุดเราต้องมาใส่ใหม่นะครับ บางทีไปเดินเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาจะเปิดเปลี่ยนแบตหรือเปลี่ยนเมมนะครับให้ระวังนิดนึง ถ้าเกิดตกไปนี่ก็คือหายเลยแน่ๆเลยเพราะชิ้นมันเล็กนะครับ แล้วเรามาลองดูฟุตวิดีโอกัน ฟุตวิดีโอเนี่ยผมถ่ายเป็น 4K ก็ 60 เฟรม มุมภาพที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็นมุม wide เราก็จะได้มุมภาพประมาณนี้ เวลาเราถ่าย vlog ตัวเอง หรือว่าถ่ายเดินพูดเดินเที่ยวนะครับ เราก็จะได้มุมภาพประมาณนี้ ถ้าเกิดถ่ายเป็นมุม wide นะครับ แล้วก็ไม้เซลฟี่ที่ผมใช้เนี่ยมันยาวประมาณครึ่งเมตร เพราะว่าผมไม่ได้ยืดเวลาผมถ่าย vlog นะครับ ไม่ได้ยืดออก มุมภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้พอดีเลยครับ เราจะได้มาดูฟังเสียงไมค์ด้วยก็ไมค์ตัว GoPro นะครับเขาเหมาะกับการ vlog มากขึ้น เพราะว่าเขาย้ายตัวไมค์เนี่ยมาอยู่ด้านหน้าแล้ว จากตัวเก่าที่อยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ <coughs> ก็เป็นความละเอียดแบบ 4K 60 เฟรมนะครับ มุมภาพที่ได้ประมาณนี้ แล้วก็เสียงที่เขาบอกว่าดีขึ้นน่ะ มันดีขึ้นจริงหรือเปล่า ก็ฟังจากคลิปนี้เอาแล้วกันนะครับวันนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ <laughs> สถานที่ประลองกล้อง สถานที่ทดสอบกล้องนะครับ ที่เดิมก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เนี่ยครับ เสียงวิดีโอที่เราได้ออกมาก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ยังคงมีเสียงบรรยากาศเข้ามาเหมือนเดิม แต่รับเสียงคนพูดได้ดีขึ้น แล้วก็ไฟล์วิดีโอนะครับ คือไม่ต้องห่วงดีมากคมมากนะครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูฟุตวิดีโอต่อไป ลองดูอันนี้แล้วกันปุ๊บ อันนี้ก็ ผมลองตีระฆังดูนะครับ ลองตีระฆังใหญ่ดูว่าเสียงที่ได้เป็นยังไง ประมาณนี้แล้วก็ไฟล์วิดีโอก็พูดเหมือนเดิมครับคือคมใช้งานได้ดีเลยนะครับอันนี้ผมถ่ายเลือกเป็นมุมวายผมชอบมุมวายมากมันบิดเบี้ยวแหละที่จริงถ้าเกิดเราดูที่ตัวเสาเนี่ยมันจะบิดเบี้ยวแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเหมือน Super View ถ้าเกิด Super View นี่คือมันโค้งเหมือน fisheye เลยนะครับก็เลยเลือกแค่มุมวายแล้วก็ไอตัววิดีโอเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกเป็นมุม wide ลงมานะครับ wide linear แล้วก็ narrow เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดการสั่นเพิ่มขึ้นได้อีกก็คือตัว smooth แล้วก็ boost อีกทีนึงนะครับมันจะมีให้เรากดตรงหน้าจอด้านข้างๆครับที่เป็นรูปกล้องแล้วก็มีตัวสั่นๆ4ทิศเนี่ยอันนั้นคือ Hyper Smooth แล้วก็กด Boost อีกทีหนึ่งคือการสั่นจะดีขึ้นใช้ได้แค่3มุมมองนะครับก็คือ Wide Linear แล้วก็ Narrow ถ้าเกิดเราเปิด Super View เมื่อไหร่ครับไอตัวโหมดเนี้ย Hyper Smooth แล้วก็กด Boost เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับเรามาดูฟุตวิดีโอต่อไปนี่ครับอันนี้ผมได้ไปถ่ายตัวเทียนที่เขาจุดนะครับก็มีไฟขึ้นมาปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหม ก็โอเคนะมันใกล้เคียงกับกล้องพวกกล้อง compact มากเลยปึ๊บดูฟุตวิดีโอต่อไปอันนี้ผมถ่ายเป็นซุ้มประตูดูการเก็บท้องฟ้านะครับสีท้องฟ้าเนี่ยผมชอบมากเลยคือตัว GoPro8 เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสีนะครับตัว GoPro 7 เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยจะติดเขียวพอแก้ปุ๊บติดเหลือง แต่ว่าตัวนี้ white balance ของเขาทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นสีที่ได้ออกมานะครับจากตัว GoPro8 เนี่ยค่อนข้างที่จะสมจริงนะ เราลองมาลองดูกัน นี่ครับคือฟุตที่ได้จากตัว GoPro 8 เลยนะ แล้วก็การสั่นก็คือนิ่งมากๆ เดี๋ยวลองดูการสั่นที่ผมได้เดินขึ้นบันไดนะฟุตนี้จะเป็นแบบตอนที่ผมเดินขึ้นบันได นี่ก็ออกเป็นแนวแบบ vlog ท่องเที่ยวเลยนะครับ ลองฟังเสียงดูด้วย
ชาวนานะ เราลองขึ้นไปชมวิวกัน
แค่เรามี GoPro นะครับกันสั่นมันช่วยเราได้เยอะเลยนะคือพกแค่กล้องตัวเดียวอ่ะไอ้
พกมาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ
นี่ครับเสียงก็อย่างที่ฟังในคลิปเลยครับนี่ครับก็ประมาณนี้ส่วนการสั่นแล้วก็ ความคมของวิดีโอนะครับการเก็บสีแสงต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีกว่าตัว GoPro 5 6 7 เยอะมากๆอันนี้ไม่ได้อวยแต่จากที่เห็นนะครับมันเป็นเช่นนั้นจริงๆคือมันดีกว่าตัวเดิมมากๆสีที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสมจริงมุมมองที่กล้องใหญ่บางทีมันถ่ายยากนะครับแต่กล้อง Action Cam เนี่ย คือมันดีมากแล้วก็ไอ้กล้องใหญ่เนี่ย GH5 ที่ผมเหน็บไปนะครับไม่ได้ใช้เลยคือใช้แต่ตัว GoPro 8 อย่างเดียวจริงๆเรามาลองดูภาพนิ่งผ่านตัวคอมพิวเตอร์กันดูบ้างดีกว่าเมื่อกี้เราดูผ่านแอปไปแล้วใช่ไหมครับนี่อันนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายแบบมุมกว้างนี่ครับแบบมุมกว้าง นี่ คือดี ภาพนิ่งคือชอบมากครับ ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยที่ได้ออกมาค่อนข้างจะครบนี่เซเว่นเซเว่นอันนี้แปลกกว่าเซเว่นอันอื่นเลยนี่ครับเดี๋ยวเราลองดูรูปอื่นกันบ้างนะครับ เลือกมา1รูปนะครับ ผมจะเอามาแต่งใน Photoshop ถ้าเราถ่ายด้วย GoPro แล้วเอามาแต่งใน Photoshop เพิ่มเนี่ยเราจะได้อะไรจากตัว GoPro8 นะครับภาพนิ่งเลือกเป็นภาพนี้แล้วกัน อันนี้เป็นไฟล์แบบ JPEG นะครับ เพราะว่าผมถ่ายมาเป็น Super Photo ไม่ใช่ถ่ายเป็นไฟล์ RAW นะครับ เปิดด้วย Photoshop มาแล้วครับ ก็พอผมเปิด Photoshop เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวรูปภาพของ GoPro นะครับ ผมจะเข้ามาที่ Filter แล้วก็ Camera Raw เลย คือมันสามารถปรับทุกอย่างได้ภายในฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นเพิ่มแสงนะครับ Contrast ใครชอบ Contrast จัดๆก็ทำได้ แล้วก็ Contrast แบบบางๆก็ทำได้นะครับ ไฮไลท์ ครับ อยากให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดก็ปรับลดไฮไลท์ลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ไฮไลท์ผมยังไม่ยุ่ง เพราะว่าโอเคแล้ว Shadow นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเหมือนภาพแบบ Super HDR ที่อยู่ในกล้องเนี้ย เราก็แค่เปิด Shadow ขึ้น เห็นไหมรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนะครับ มันก็จะโดนเปิดออก ซึ่งพอมันเปิดออกแล้วมันดูไม่น่าเกลียดนะครับ เนี่ยยังคงโอเคอยู่ อันนี้ผมเปิดรายละเอียดด้านล่างออก Shadow ตัวนี้นะครับ จากเดิมๆเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดผมเปิดไปนิดนึงบวกขึ้นไป เห็นไหม มันก็จะเปิดรายละเอียดเหมือนรูปภาพของ HDR Super HDR ที่อยู่ในตัวกล้อง GoPro เนี่ยครับ ก็แต่งประมาณนี้แล้วก็มาเพิ่มความคมนะครับที่ Clarity นิดนึง ปึ๊บ เห็นไหม รูปภาพที่เราได้ออกมาปุ๊บ ก็จะคมเลย แล้วก็ใครชอบสีซีดก็ลดสีเอา แล้วก็ใครชอบสีสดนะครับ ก็เพิ่มไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองเพิ่มเป็นสีสดๆดู แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันสามารถที่จะปรับโทนต่างๆ โทนสีต่างๆได้ โดยที่เม็ดสีเนี่ยไม่แตกไม่ยับไม่เละไม่ดูน่าเกลียดนะครับ ผมลองปรับสีส้ม เพราะว่าผมชอบสีส้มแบบเข้มๆ ผมก็จะเลือกเป็นสีส้มแบบเข้มๆนะครับ แล้วก็ สีเขียวเนี่ย ผมจะเลือกเป็นสีเขียวเลยปุ๊บ อย่างนี้แบบนี้ได้แล้ว แล้วก็สีฟ้านะครับ ผมจะเลือกเป็นสีฟ้าแบบอ่อนๆนิดนึง ฟ้าอมเขียวฟ้าอ่อนๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ปุ๊บเราจะมาลดสีทีละสี เราสามารถที่จะลดสีทีละสีได้ สีส้มผมจะไม่ลด ผมลดสีเขียวเอา ปุ๊บ ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มความสดสีฟ้า แค่นี้เรียบร้อย เราก็จะได้รูปภาพที่เอามาแต่งเพิ่มใน Photoshop นะครับ ที่มาจากตัว GoPro8 เนี่ยย่อนะครับ ย่อใน Photoshop เนี่ย ผมก็ย่อเป็น 2048 เหมือนเดิม เรียบร้อย อันนี้ผมทำ action ไว้แล้วก็กดทีเดียวปึ้ง เซฟได้เลย รูปภาพที่เราได้ออกมาก็นี่ไงครับปึ๊บกลายเป็น 2048 เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตัวฟุตวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง แล้วก็ Time Warp ของตัว GoPro 8 เนี่ย แล้วก็เทคนิคการใช้งานเล็กๆ น้อยๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราชาวเทพแก็ดเจ็ตด้วยนะครับ ทางร้านเทพแก็ดเจ็ตเนี่ยมี gadget แล้วก็เทคนิคแล้วก็ข้อคิดดีๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆชมกันทุกวันเลย ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยหัวข้อไหนเพื่อนๆสามารถที่จะแอดไลน์ตรงนี้ เข้ามาสอบถามหรือว่าสั่งจองสั่งซื้อผ่าน LINE แอดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ